สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องรู้หรือไม่ว่าคนที่สงบนิ่งได้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด กดดันเขาพูดอะไรกับตัวเองนะครับ คุณพูดกับตัวเองแบบไหนเวลาอยู่ในเหตุการณ์หรือว่าในสถานการณ์ที่รู้สึกกดดัน เคร่งเครียด หรือว่าต้องพบกับปัญหาร้ายแรงแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว สถานการณ์ที่กดดันสามารถทำให้คนสติหลุดควบคุมตัวเองไม่ได้ ตอบสนองออกไปแบบมุทะลุดุดัน หรือว่าหุนหันพลันแล่นนะครับ ซึ่งมันจะต้องมารับผลของความเสียใจ หรือว่าต้องมาแก้ไขความเสียหายในภายหลัง มันเกิดขึ้นได้แม้กระทั่งกับคนที่แข็งแกร่งที่สุดในสายตาของคนอื่นนะครับ แต่คนที่รักษาความสงบได้อย่างสม่ำเสมอ ก็จะมีเครื่องมือทางจิตใจที่ช่วยให้พวกเขาก้าวข้ามความเคร่งเครียดและความกดดันได้ ความลับของพวกเขาอยู่ในวิธีที่พวกเขาพูดหรือว่าบอกกับตัวเอง อยู่ในวลีและความคิดอันทรงพลังที่มันปรับเปลี่ยนมุมมองของพวกเขา คำพูดที่พวกเขามักจะพูดกับตัวเองอยู่ในหัว ช่วยให้พวกเขามีสมาธิมากขึ้น ตั้งหลักได้เร็วขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น และรับมือกับความเครียดด้วยความสง่างาม ชุดความคิดที่อยู่เบื้องหลังท่าทีสงบนิ่งของพวกคนที่รับมือกับความกดดันได้ดี มักจะมีอะไรบ้างเราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับ ข้อ 1 พวกเขามักจะบอกตัวเองเสมอว่า ฉันต้องไม่ปล่อยให้สิ่งนี้ครอบงำฉัน คนที่สงบนิ่งจะไม่ยอมให้ความคิดลบภายนอกมากำหนดสถานะภายในของพวกเขานะครับ คำพูดที่บอกกับตัวเองนี้มันบอกถึงความมุ่งมั่นของพวกเขาในการควบคุมตัวเอง เมื่อเกิดสถานการณ์ที่กดดัน พวกเขาจะยอมรับว่าความเครียดก็เป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งที่พวกเขาจะยอมรับหรือไม่ยอมรับหรือว่าจะทำอะไรกับมันก็ได้ มันไม่ใช่คำสั่งที่พวกเขาต้องทำตามหรือว่าต้องเครียดไปด้วย พวกเขาเลือกที่จะไม่ยอมรับให้ความวิตกกังวล ความโกรธหรือว่าความกลัวมาเป็นปฏิกิริยาตอบสนองเริ่มต้นของพวกเขา ในทางกลับกันคนเหล่านี้จะหยุดพักตั้งสติ หายใจลึกๆ แล้วก็เตือนตัวเองว่าพวกเขามีอำนาจเต็มที่ที่จะพูดว่าไม่ฉันจะไม่ปล่อยให้สิ่งนี้มาครอบงำฉัน เมื่อพวกเขาเปลี่ยนกรอบความเครียดให้เป็นสิ่งที่พวกเขาสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำ ว่าจะแสดงปฏิกิริยาเครียดตามไปด้วยหรือไม่ พวกเขาก็จะควบคุมสภาวะอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง พวกเขาจะถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไรสำหรับตัวเองถึงจะถูกต้อง แล้วก็ปล่อยให้คำตอบนั้นเป็นตัวนำการกระทำของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นความสงบ ความชัดเจน หรือว่าวิธีคิดที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหา วิธีที่ตั้งใจนี้จะปกป้องพวกเขาจากความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ สำหรับคนที่จิตใจสงบนิ่งแล้วการวางตัวอยู่ในความสงบไม่ใช่จุดอ่อนหรือว่าแสดงว่าพวกเขาอ่อนแอ แต่ว่าเป็นการแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงที่ออกมาจากภายในสู่ภายนอกนะครับ ข้อ 2 คนที่มักจะเอาชนะสถานการณ์ที่กดดันได้ มักจะบอกกับตัวเองว่า ทุกครั้งที่ฉันมุ่งเน้นไปที่การกระทำของตัวเอง ฉันก็จะชนะ คนที่ยังคงสงบในสถานการณ์ที่กดดันจะเข้าใจดีว่า การมุ่งเน้นไปที่พฤติกรรมของตัวเองนั้น เป็นกุญแจสำคัญในการก้าวข้ามความสับสนวุ่นวายและความตึงเครียด สถานการณ์ที่กดดันมักจะเกิดจากเหตุการณ์หรือว่าผู้คนที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานะครับ แต่คนที่สงบจะรู้และเข้าใจดีว่าการพยายามจัดการกับปัจจัยภายนอกที่ตัวเองควบคุมไม่ได้นั้นไม่มีประโยชน์อะไร แทนที่จะทำเช่นนั้น พวกเขาจะหันกลับเข้ามามองตัวเองและให้ความสำคัญกับความสงบความคิดและการตอบสนองของตัวเองเป็นลำดับแรก ประโยคที่พูดกับตัวเองว่าทุกครั้งที่ฉันมุ่งเน้นไปที่การกระทำของตัวเองฉันก็จะชนะ เป็นสิ่งเตือนใจให้พวกเขานำพลังไปใช้กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงนั่นก็คือตัวของพวกเขาเอง การมุ่งเน้นไปที่ลำดับความสำคัญค่านิยมและเป้าหมายของตัวเองพวกเขาจะมีความชัดเจนในความคิดและหลีกเลี่ยงการถูกดึงเข้าไปวุ่นวายอยู่ในเรื่องดราม่าที่ไม่จำเป็น การให้ความสำคัญกับตัวเอง ไม่ใช่เรื่องของความเห็นแก่ตัวหรือว่าการไม่แคร์คนอื่นนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเคารพตัวเอง คนที่นิ่งสงบรู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะควบคุมปฏิกิริยาของคนอื่นได้ แต่วิธีที่จะตอบสนองของตัวเองนั้นพวกเขารู้ดีว่าพวกเขาควบคุมได้อย่างแน่นอนดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปวุ่นวายกับการกระทำของคนอื่นแค่ควบคุมตัวเองให้ได้ก็พอ เมื่อคนใจเย็นจดจ่ออยู่กับตัวเองอย่างสงบนิ่งพวกเขาก็มักจะพบวิธีแก้ปัญหาและได้โอกาสในการเติบโตที่คาดไม่ถึงพวกเขาจะเห็นความท้าทายเป็นบันไดมากกว่าที่จะเป็นอุปสรรค โดยรู้ว่าทุกครั้งที่พวกเขามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่พวกเขาควบคุมได้นั่นคือตัวเองและการกระทำของตัวเองพวกเขาก็จะวางตัวเองเอาไว้ในตำแหน่งที่มีโอกาสได้ชัยชนะอย่างแน่นอนเหนือสถานการณ์ที่กดดันนะครับ ข้อ 3 คนที่จัดการกับสถานการณ์ที่วุ่นวายและกดดันได้ดีจะพูดกับตัวเองว่า บางครั้งลำดับความสำคัญของผู้คนอาจจะไม่ตรงกันและนั่นก็โอเค การเป็นคนใจเย็นหรือว่าเป็นคนที่สงบนิ่งได้ต้องมีใจที่ยอมรับความจริงอย่างลึกซึ้งว่าผู้คนนั้นล้วนแต่มีความต่างกันคนที่ใจเย็นใจนิ่งจะเข้าใจดีว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้สึกว่าต้องตอบสนองหรือว่าทำอะไรให้รวดเร็วหรือว่าต้องใส่ใจอย่างเต็มที่เกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นมองว่าสำคัญ เรื่องสำคัญสำหรับอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉยๆสำหรับอีกคนหนึ่งซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ปกติ แทนที่จะไปเครียดกับความจริงนี้คนใจเย็นจะยอมรับมันแล้วก็ทำตัวให้สงบลงไม่เร่งเร้าคนอื่นหรือว่าเร่งเร้าสถานการณ์จนเกินพอดีนะครับ ถ้าคนอื่นจะมองความสำคัญของสถานการณ์แตกต่างกันคนที่ใจเย็นและสงบนิ่งจะไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่มองว่าเป็นการสะท้อนมุมมองที่หลากหลายแบบปกติ วิธีคิดแบบนี้ช่วยให้คนที่ใจเย็นใช้หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นแล้วก็มุ่งเน้นไปที่การร่วมมือกันตามเหตุและผลที่ควรจะเป็นนะครับพวกเขาสงบสติอารมณ์เพราะว่าพวกเขารู้ว่าความขัดแย้งเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ของมนุษย์ วิธีคิดแบบนี้ยังช่วยให้พวกเขาสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นพวกเขาตั้งใจฟังเพื่อที่จะจับสาระทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งไม่ใช่แค่ตอบสนองภายนอกไปตามมารยาทหรือว่าตามธรรมเนียม หากพวกเขาจำเป็นต้องประนีประนอม ไม่ว่าจะเป็นการประนีประนอมเพื่อผลประโยชน์ของฝ่ายใด พวกเขาก็จะประนีประนอมด้วยความสง่างาม เพราะรู้ว่าการรักษาสันติภาพ ความผูกพัน และ connection ที่ดี มีค่ามากกว่าการชนะการโต้เถียงทุกครั้ง การยอมรับว่าคนเราให้ความสำคัญกับแต่ละสิ่งไม่เท่ากัน จะทำให้พวกเขาเก็บพลังงานเอาไว้สำหรับใช้ในสิ่งที่สำคัญจริงๆ และทำให้ความสงบของพวกเขายังคงอยู่ แม้ว่าคนอื่นจะไม่ตอบสนองอย่างทันใจในเวลาที่สถานการณ์เคร่งเครียดหรือว่ากดดันนะครับ ข้อ 4 มั่นคงในจุดยืนของคุณ คุณไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งที่คนอื่นคิดหรือว่าทำ คนอ่อนแอปกป้องข้อแก้ตัวของพวกเขา แต่คนที่เข้มแข็งปกป้องเป้าหมายของพวกเขา การสงบอารมณ์และตั้งสติ หมายถึงการมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณควบคุมได้อย่างเช่น ความคิด การกระทำและค่านิยมของคุณ แทนที่จะพยายามจัดการกับการรับรู้หรือว่าพฤติกรรมของคนอื่น คนที่รู้จักสงบสติอารมณ์จะเข้าใจความจริงพื้นฐานเรื่องนี้ พลังงานที่ใช้ไปในการพยายามที่จะโน้มน้าวคนอื่น ควรนำไปใช้ในการยึดมั่นในเส้นทางของตัวเองมากกว่า ความคิดแบบนี้เกิดจากความชัดเจนในตัว คนที่จิตใจเข้มแข็งจะปกป้องเป้าหมายและความมุ่งมั่นเชิงบวกของตัวเอง โดยไม่ยอมให้ความคิดเห็นหรือว่าข้อแก้ตัวจากภายนอกมาเบี่ยงเบนความสนใจ ในทางตรงกันข้าม คนที่จิตใจอ่อนแอมักจะมีนิสัยหาเหตุผลมาสนับสนุนความผิดพลาดของตัวเอง หรือว่ากล่าวโทษคนอื่น ความสงบจะปรากฏออกมาเป็นความแข็งแกร่ง เมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง นั่นคือความก้าวหน้าและความสงบสุขของคุณ และปฏิเสธที่จะปล่อยให้ความคิดลบของคนอื่นมาชี้นำทิศทางของคุณนะครับ คนที่แข็งแกร่งจะสร้างรากฐานที่ไม่สั่นคลอนจากความกดดัน ความสับสนวุ่นวายจากภายนอกได้ ด้วยการยึดมั่นในค่านิยมของตัวเอง พวกเขาจะเตือนตัวเองว่าความคิดเห็นของคนอื่นนั้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว แต่ว่าความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและความมุ่งมั่นของตัวเองต่างหาก ที่จะเป็นตัวกำหนดคุณค่าของพวกเขา หลักการนี้จะช่วยให้พวกเขายังคงสงบและมั่นคงเสมอ ไม่ว่าจะเกิดพายุลูกใดในชีวิตก็ตาม ข้อ 5 คนที่จิตใจสงบรับความกดดันได้ดี มักจะบอกกับตัวเองว่า การรับรู้ของคนอื่นเกี่ยวกับคุณ ไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ ภาระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่ผู้คนจำนวนมากแบกรับเอาไว้ ก็คือความต้องการที่จะควบคุมว่าคนอื่นรับรู้ในตัวพวกเขาอย่างไร คนที่จิตใจสงบจะเข้าใจว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ มันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเขาที่จะไปรับความคิดเห็นของคนอื่นมาเป็นภาระทางจิตใจของตัวเอง พวกเขาจะเตือนตัวเองว่าคุณค่าในตัวเองนั้นมาจากภายใน ไม่ใช่จากความคิดเห็นที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาของคนอื่น เมื่อเผชิญกับคำวิจารณ์ การตัดสิน หรือว่าความเข้าใจผิด คนที่จิตใจสงบและรับแรงกดดันได้ดี จะต่อต้านแรงกระตุ้นที่อยากจะอธิบายมากมายไม่หยุดหย่อนว่าตัวเองเป็นคนอย่างนั้น ว่าตัวเองเป็นคนอย่างนี้ หรือว่าหมกมุ่นอยู่กับการทำให้คนอื่นชื่นชมและยอมรับ แทนที่จะเป็นเช่นนั้น พวกเขาจะมุ่งเน้นไปที่การใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง และยึดมั่นในหลักการของตัวเอง พวกเขารู้ว่าคนทุกคนมองโลกรวมถึงมองคนอื่น ผ่านมุมมองเฉพาะของตัวเอง ซึ่งถูกหล่อหลอมโดยประสบการณ์ อคติและความไม่มั่นคงในจิตใจ การที่เราเอาการรับรู้ของคนอื่นที่มองเรามาใส่ใจทุกๆอย่าง ไม่เพียงแต่จะทำให้จิตใจของเราเหนื่อยล้า เสียเวลาเปลืองพลังงานของชีวิตเท่านั้น แต่ว่ายังไร้ประโยชน์ในท้ายที่สุดอย่างแน่นอน ด้วยการรู้และเข้าใจแบบนี้ทำให้คนที่มีจิตใจสงบ หลุดพ้นจากความต้องการที่จะทำให้คนอื่นพอใจ พวกเขาใช้พลังงานในการสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับค่านิยมของตัวเอง แทนที่จะวิ่งไล่ตามการยอมรับ ด้วยการปลดปล่อยความรับผิดชอบนี้ พวกเขาก็จะพบกับอิสรภาพและความชัดเจนทางอารมณ์ ช่วยให้พวกเขาสามารถรับมือกับความเครียดได้อย่างสงบนิ่งและมั่นใจ ข้อ 6 การเลือกที่จะยอมรับสิ่งดีๆในชีวิต มันเป็นการต่อต้านอย่างเงียบๆ ต่อแนวโน้มที่จะปล่อยให้อุปสรรคเล็กๆน้อยๆทำให้คุณล้มลง ชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทายและคาดเดาได้ยาก แต่คนที่สงบนิ่ง เลือกที่จะตั้งใจมุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆอย่างแข็งขัน มันไม่ใช่การเพิกเฉยต่อปัญหา หรือว่าแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่มันเป็นการปฏิเสธที่จะปล่อยให้ความคิดลบเข้ามาควบคุมพวกเขา ด้วยการแสวงหาความสุขในช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆ และค้นหาความสุขจากสิ่งที่มีอยู่ได้แม้ในยามทุกข์ยาก พวกเขาก็จะได้พลังและความแข็งแกร่ง กลับคืนมาอยู่ในมือของตัวเองอีกครั้งเสมอ ชุดความคิดนี้เอาชนะความกดดันและความยุ่งเหยิงด้วยความเรียบง่าย โลกมักจะให้ความสนใจกับเรื่องดราม่าและความตื่นเต้นแบบฉาบฉวยทำให้คนหลงทางได้ง่าย และชอบเข้าไปยุ่งกับเรื่องดราม่าที่เต็มไปด้วยความกดดันตามมา แต่คนที่สงบนิ่งจะเข้าใจว่าการมองโลกในแง่ดีเป็นรูปแบบหนึ่งของการต่อต้านเรื่องดราม่า พวกเขาจะบอกตัวเองว่าเรื่องวุ่นวายเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่จะผ่านไปในที่สุด และมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นในการเดินทางของพวกเขา การยอมรับสิ่งดีๆยังช่วยสร้างความยืดหยุ่นให้จิตใจอีกด้วย การมุ่งเน้นไปทำสิ่งที่ได้ผลมากกว่าสิ่งที่ล้มเหลว จะช่วยให้พวกเขามองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งจำเป็นต่อการหาทางแก้ไขและก้าวไปข้างหน้า การต่อต้านความคิดลบอย่างเงียบๆ เป็นสิ่งที่ทำให้คนจิตใจที่สงบมีสติอยู่ได้ ไม่ว่าชีวิตจะวุ่นวายและกดดันมากแค่ไหนก็ตาม ขอให้ทุกคนเป็นคนที่สงบนิ่งและผ่านทุกความกดดันในชีวิตไปให้ได้ และเอาชนะได้ในทุกสถานการณ์นะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะอ่านบทความหรือว่าเนื้อหาที่ใช้เป็นสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็สามารถที่จะอ่านวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสแกน QR Code ที่เห็นอยู่นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อดูรายละเอียดการขอไฟล์บทความหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ได้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ